ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ ขอพามาชมต้นกล้าอะโวคาโดในแปลงนะครับ ที่เตรียมไว้สำหรับเสียบยอดอะโวคาโดและเมล็ดให้ลูกค้านะครับ ก็เม็ดพันธุ์ก็สั่งมาจาก ภาคเหนือบ้างนะครับ นี่ก็จะพาไปดู ถุงดำที่ยังไม่งอกนะครับเม็ดอะโวคาโดครับตัวโตนะครับ ก็มีสายพันธุ์บูธเจ็ดมั่งนะครับ ที่ เอามาลงถุงดำเพาะไว้นะครับเป็นต้นโตนะครับ ก็จะพามาดู ต้น กล้าเสียบยอดนะครับอะโวคาโดและเมล็ดนะครับ คิดว่า จะส่งให้ลูกค้าอีกสิ้นเดือนตุลาคมหรือปลายเดือนนี้นะครับ ก็ให้ปุ๋ยทางใบแล้วครับ ใบก็เริ่มแก่นะครับสวยงามมากนะครับ ก็จะทักไปหา ลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ประมาณสักสามสิบต้นนะครับก็ก็ไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่าเสียบแล้วมัน มันไม่ค่อยติดนะครับ ก็จะทยอยส่งนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ด้านหลังนี้ก็เพิ่ง <coughs> งอกใหม่นะครับนะครับใบยังไม่ไม่หนานะครับมีแต่ส่วนด้านหน้านะครับ ใบติดไร่ประณิตาก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ในวันนี้นะครับครับสวัสดีครับ